สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับทุกท่านครับก็จะพาทุกท่านมาชมเจ้า All New D-Max นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับแต่คันนี้เป็นรถตอนเดียวนะครับคอกซิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสภาพรถที่เข้ามาซ่อมที่อู่เนี่ยเป็นยังไงอะไรแบบไหน ไปดูกันครับณขนาดนี้พัมพัมพัม ก็เจ้า All New D-Max นะฮะตอนนี้ เละนะครับชนเสาไฟนะชนเสาไฟ คันนี้เป็นคอกซิ่งนะครับคอกซิ่งก็ เออ เป็นรถรุ่นใหม่นะครับรถรุ่นใหม่แล้วก็มี แอร์แบ็กแตกไม่เอ่ยผมรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ นะนี่นะฮะวันนี้ก็วันที่สี่พฤศจิกายนนะครับเดือนสิบเอ็ดแล้วนะครับหน้าหนาวแล้วนะ ตอนนี้ก็ข้างในไม่มีแอร์แบ็กไม่แตกนะครับเอ๊ะทำไมถุงลมไม่แตกมันมีถุงลมอยู่นี่แต่ทำไมถุงลมไม่แตก นี่ก็มีถุงลม ก็ชนหน้าเต็มๆอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะครับว่าทำไมมันไม่แตกเพราะว่าอะไรลูกค้าปิดไว้หรือเปล่าปลดหรือเปล่าหรือยังไง นะเพราะว่าเอ่อมันมี ก็มีเซ็นเซอร์แอร์แบ็กให้อยู่นะนี่มีปุ่มแอร์แบ็กให้อยู่นะ รถคันนี้นะครับเกิดเหตุที่จังหวัด เลยนะครับจังหวัดเลย ลูกค้าไว้วางใจนะ ลากสไลด์เข้ามาเลยนะครับสไลด์เข้ามาที่จังหวัดอุบลนะ คันนี้ เป็นรถคอกซิ่งนะครับคอกซิ่งสวยงามนะ ก็เป็น สองพันยี่สิบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะคันนี้เมื่อรื้อไปแล้ว body ต่างๆจะเหมือนกันไหมนี่ประตูเละเลยนะครับประตูเละเลยโอ้ เละเลยนะครับเละเลย นี่นะฮะ อันนี้เป็นคอกซิ่งส่ง ปศุสัตว์นะครับผลปศุสัตว์นะ ก็ไม่รู้พูดผิดทุกถูกนะปศุสัตว์ปศุสัตว์ <laughs> นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับก็คืออยากให้ลูกค้านะครับหรือ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะไม่ได้ว่าผมหัวลงหัวเราะจะมาเหมือนกับดูหมิ่นดูอะไรนะครับไม่ได้คิดขนาดนั้นนะครับก็คืออยากให้ท่านผู้ชมหรือเจ้าของรถที่ดูอยู่ไม่เครียดนะครับไม่เครียดเพราะว่ารถ ก็เกิดเหตุมาก็เครียดหนักอยู่แล้วนะครับพอมาชมคลิปอีกก็เครียดอีกไม่เอานะครับอยากชมให้มันสบายใจกันนะครับจุดประสงค์หลักของผมก็คือชมการทำงานนะครับขั้นตอนการทำงานต่างๆแล้วก็ ชมแล้วก็สบายใจด้วยนะครับมีเสียงหัวเราะหัวเราะหน่อยนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้เจตนาร้ายอะไรเลยนะประมาณนี้นะตอนนี้ก็เป็นโฉมสองพันยี่สิบหน้ากระจังไป ไฟหน้าน่าจะไม่รอดนะครับต้องดูว่าขาจะหักไหมไฟหน้าทางขวาข้างซ้ายอย่างเงี้ย คันนี้เป็นรถเงินสดนะครับเงินสดเพราะว่ามีปัญหา ทางประกันนะครับคันนี้มันเป็นรถป้ายไอ้รถใหม่นะครับไม่ถึงปี ออกมาก็พอดีลูกน้องขับนะเห็นเห็นเถ้าแก่ว่าลูกน้องขับนะครับลูกน้องขับแล้วมีแอลกอฮอล์เนาะแอลกอฮอล์ก็ว่ากันไปตามกฎหมายนะครับตัวนั้นเราไม่อยากพูดถึงเนาะ ก็ตอนนี้ก็เป็นรับผิดชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าจ่ายเองนะครับเป็น วี ไอ พี ไปก็เดี๋ยววันนี้นะครับพอดีช่างสถิตก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวทำ Trailblazer ก่อนแล้วก็ไล่ประกอบคัน Z Edition อีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวรื้อรื้อตรวจสอบ ความเสียหายนะครับน่าจะได้ยกหัวนะเพราะว่าคัสซีไปเดี๋ยวเราถ่ายคลิปต่อๆไปก็แล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ก็เอาสั้นๆก่อนก็แล้วกันนะครับมาทำให้ดูนะเดี๋ยววันนี้ ทำรายการนะครับหรือตรวจสอบทำรายการนะครับความเสียหายต่างๆเนาะแต่ว่าดูแล้วเนี่ยแผงองแผงแอร์ก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับอาจจะไม่ถึงหม้อน้ำอาจจะไม่ถึงก็ได้ นะเดี๋ยวต้องรื้อดูก่อนมันค่าบางทีมันบิดก็ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ารถใช้แรงบิดสูงเพราะน้ำหนักเยอะ เนาะประมาณนี้นะครับคันนี้เงินสดไม่ต้องรออนุมัตินะครับรอแค่อนุมัติเงินกับลูกค้านะครับทำรายการเสนอราคาเข้าไปลูกค้าโอเคก็จบนะครับโอเคก็จบก็ไม่มีปัญหานะ คันนี้ไม่แน่นะครับโฉมต่อไปอาจจะเป็นโฉม ตัวท็อปก็ได้นะ <laughs> ก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับณขณะนี้ครับก็ช่วงบ่ายแก่ๆนะบ่ายกว่าๆแล้วนะครับ ก็ รื้อตรวจสอบนะครับความเสียหายนะตัวผมก็รื้อเพิ่งว่างรื้อนะครับเพราะว่าช่วงนี้ งานแน่นเอียดแล้วก็ไล่เคลียร์งานนะครับ ตอนนี้ก็กันชนหน้าอยู่นี่หน้ากระจกกระจัง โครง ตัวโครงเหล็กกันชนหน้านี่ไม่ค่อยได้ต่างจากตัวเดิมนะครับแต่ว่าก็มี เล็กๆน้อยๆที่เสริมเติมออกมาเนาะโครงเหล็กกันชนหน้ายังใช้ตัวเดิมได้นะครับแต่แปลงนิดหน่อยได้นะส่วน คานปิดหัวคัสซีช่างเฟรมคานปิดหัวคัสซีเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนนะครับเปลี่ยนนะครับพานุภาพพลิกโลกก็คือพลิกจริงครับตอนนี้ นะ แล้วก็นี่คือคานปิดหัวคัสซีเขาบี้เลยนะครับเมื่อถอดออกมาตอนนี้ เอ่ออินเตอร์อยู่ด้านบนอินเตอร์งอไปแงว ไปแล้วนะครับ นี่ครับหน้าตาของภายใน แผงหน้าหม้อน้ำของเจ้าพานุภาพพลิกโลกนะครับตอนนี้ ฝากระโปรงฉีกนะอันนี้ชนกกไม้กกเสากกเสา นะครับชนกกเสามานะ <laughs> คันนี้รถยังใหม่ๆอยู่เลยนะฮะแล้วก็คานขอลาก คานขอลากนี้ก็ไปนะครับแต่คันนี้เป็นเงินสดดัดได้ไหมดัดได้มั้งถ้ามีเปลี่ยนก็น่าจะดีเนาะ มันมันขันน็อตไหม ไม่ได้ขันนะครับเดี๋ยวดัดลองดัดดูนะครับดัดได้ก็ดัดดัดไม่ได้ก็เปลี่ยนไปนะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็จะมีพลาสติกข้างไฟหน้านะครับของเขาก็จะมีตรงนี้นะแล้วก็เป็นชิ้นโอบตรงนี้ ใช่ไหมเป็นชิ้นเดียวเนาะช่างเฟรม แล้วก็ดักลมเข้านะครับแผงหน้าบุบนะแผงหน้าบุบ คันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่เยอะเท่าไหร่แต่จะไปหนักที่ประตู ประตูแล้วก็ด้านข้างนะครับด้านข้างนี้แต่ถ้าไม่มีไอ้ตัวนี้เนี่ย ไอ้เหล็กมันเหล็กของคอกเนี่ยกั้นข้างคอกล่างเนี่ย หนักเอาเรื่องเหมือนกันนะหนักเอาเรื่องเหมือนกันนะ นะครับทีนี้ถือว่ายังยัง soft ได้เยอะนะครับช่วย save ได้เยอะอยู่แต่ว่าก็ยังต้องยกหัวเก่งขึ้นแล้วก็ ดักคัสซีนะครับดักคัสซี อันนี้ รื้อกันไปเรื่อยๆครับรื้อกันไปเรื่อยๆ ไม่รีบนะครับแต่ก็รีบอยู่ <laughs> ชุดสายไฟสปอตไลท์ขาด ก็ไม่มีปัญหาเดี๋ยวลอง ดูมันมีขายมันมีแยกอยู่แล้วนะครับมีปลั๊ก แยกนะจะเช็คดูว่าเท่าไหร่นะครับ ก็หลังจากนี้นะฮะก็ ทำรายการนะครับ ใช้เวลาวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเต็มๆนะต้องยกหัวอีกใช่ไหมต้องยกหัวนะช่างเฟรม นะ ยกหัวออกแล้วก็ ดัดคัสซีนะครับดูคัสซีทีเดี๋ยวไปยกคอกนะครับยกคอกถอดคอกออกแล้วก็ดัดคัสซีคอกนี้เดี๋ยวโทรแจ้งลูกค้าให้มารับกลับดีกว่าเนาะ ตอนเสร็จค่อยมาให้ลูกค้าไปใส่เอง <laughs> เนื้อที่มันกว้างนะครับแล้วตอนนี้มันแน่นอู่ไม่มีที่ไว้นะครับไม่มีที่ไว้ก็เลยต้องเอ่อ รบกวนลูกค้าเอากลับบ้านนะ <laughs> นะครับ นี่ไล่รื้อกันเลยฮะทำงานทำงานกันยาวๆครับดูกันไปเรื่อยๆนะ นะตอนนี้ก็รื้อได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ดูสภาพนะครับตอนนี้อินเตอร์อินเตอร์บุบนะฮะแล้วก็มีแผงแอร์นะแผงแอร์มีโดนตรงนี้นะครับ มีดุ้งเข้าไปนะครับหม้อน้ำจิกเข้าไป มีรอยน้ำเปียกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ รู้สึกว่าช่างเพลงบอกว่าทำคล้ายๆฟอร์ดนะครับ แผงชุดหน้าเนี่ย จะคล้ายๆฟอร์ดนะ ดูแน่นหนาดีแข็งแรงดีใช่ไหม นะครับแข็งแรงดีนะ หรือยากเอาอีกแล้วครับท่าน <laughs> ดีหน่อยว่าระบบมันไม่เยอะนะครับระบบไฟอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมันไม่เยอะเหมือนฟอร์ดนะถ้ามาเยอะเหมือนฟอร์ดนี่โอ้โหจิ๊บหายเลย <laughs> นะคันนี้นะครับเห็นเขียนว่า Spark สามจุดศูนย์ นะไม่มั่นใจว่าเป็นเครื่อง สามพัน หรือเปล่านะครับถ้าผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับเจ้าของรถดูอยู่คอมเมนต์บอกด้วยนะตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า หรือ สามพัน นะครับเครื่องมันก็จะมีเนาะมีบล็อก สามพัน มั้งขั้นตอนเดียวนะครับบล็อก สามพัน กับ อ่าบล็อก หนึ่งจุดเก้า เนาะ เดี๋ยวนี้มันหลากหลายนะมันมันซอยรุ่นออกรุ่นหยอกรุ่นย่อยออกเยอะแยะมากมายเลยนะ นี่นะครับ D-Max คอกซิ่งมาแล้วนะครับ สองพันยี่สิบ เข้ามาแล้ว แต่เห็นนะครับเมื่อวานตอนช่วงเย็นกิ้งกลางมีลูกค้ากิ้งกลางมานะครับว่า มีรถจมน้ำที่ปราจีนนะครับที่เป็นข่าวอยู่นะ ที่ว่าอยู่ในรีสอร์ทนะครับว่าจะเข้ามาก็จะเป็น D-Max ตัว Highlander สี่ประตูตัวท็อปขับสองนะครับก็ รถจมน้ำนะเขาบอกว่ามิดคันก็ยังไม่ได้ข่าวว่าเป็นยังไงนะครับค่ายังไง ก็จะเห็นเขา ส่งมานะครับสไลด์มาก็มาดูกันอีกทีว่ารถจมน้ำเนี่ยก็ว่าผมผมแจ้งไปแล้วให้รีบปลดไฟก่อนนะครับปลดแบตเตอรี่ปลดอะไรออกก่อนนะครับ เพราะทุนคันนี้รู้สึกจะสูงอยู่แล้วเจ็ดแสนกว่าจะทางประกันเขาว่าขอตีคืนทุนก็เดี๋ยวลองดูอีกทีลูกค้าบอกอยากซ่อมนะครับเพราะว่ามันเพิ่งผ่อนมา <laughs> เพิ่งออกรถมานะคันนั้นมานี้ดูต่อครับยาวๆกำลังไล่งัดกันออกเลย อินเตอร์ งอปงอกปะแงงนะครับนี่เรียบร้อยนะครับ ไม่ดีแล้วก็โยนทิ้งไปนะ เรียบร้อยนะครับ งอนะ อึ๊บนี่นะฮะ เป็นยังไง ตัวนี้ช่องลมเป็นยังไงช่องลมดักอากาศไม่มีไม่เสียใช่ไหม เสียไหม ไม่เสียเก็บ อ่าไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา ตัว เอ่อท่อก็เป็นสีส้มๆนะครับท่ออินเตอร์เขาเข้าเทอร์โบจะเป็นสีส้มส่วนฝั่ง เข้าเครื่องนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นอัดอากาศหรือเป่าไม่รู้แต่ตอนนี้แรงดันสูงก็ต้องใช้เป็นท่อแบบนี้นะครับ เป็นท่อแต่งทั่วไปสีฟ้าอะไรวัสดุคล้ายๆกันเลยนะ ตัวเทอร์โบก็ลูกเบิ่มเลยน่าจะเป็นตัว สามพัน แหละนะครับเทอร์โบลูกใหญ่มากนะอาจจะมืดๆหน่อยนะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะ ฝากระโปรงฉีก คันนี้ทำไมแม่ไม่แตะนะเซ็นเซอร์มันอยู่นี่นะครับ เซ็นเซอร์มันอยู่ตรงนี้ข้างในนะครับ เซ็นเซอร์เขา มันไม่โดนจุด <laughs> งงเลยนี่นะครับจุดเซ็นเซอร์เขาจะอยู่นี่เซ็นเซอร์แอร์แบ็กนะครับเออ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 เห็นไหมนะฮะนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์แอร์แบ็กนะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อาจจะสั้นๆนะครับก็เดี๋ยวยังไง ดูตามติดตาม อี พี ต่อๆไปนะครับกับ เจ้า All New D-Max สองพันยี่สิบ นะครับคอกซิ่งนะ All New D-Max คอกซิ่ง สองพันยี่สิบ นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย